เรียนท่านที่เคารพ และมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ อีกไม่กี่วัน ก็จะถึงวันครบรอบ การเสด็จสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ซึ่งเป็น พระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ของเราชาวไทย ซึ่งท่านก็ทรงพระกรุณาสร้างคุณูปการต่างๆ ไม่ใช่แต่เฉพาะชาวไทย แต่คนทั้งโลกสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ จนกระทั่งทุกวันนี้และในอนาคตต่อไป เพราะสิ่งที่พระองค์ทรง พระราชทานมานั้น เป็นสิ่งที่มีคุณค่า หาที่เปรียบไม่ได้ อย่างไรก็ตาม วันนี้อยากจะพูดถึง ท่านนักเขียนผู้ยิ่งใหญ่ท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้ที่มีความจงรักภักดีเป็นอย่างยิ่ง และก็สร้างคุณูปการในด้านความบันเทิง และการเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ ให้ท่านได้รับทราบ ไว้ก่อน นั่นก็คือ คุณหญิงวิมล หรือที่ท่านใช้นามปากกาว่าทมยันตี ซึ่งกำลังถูกพวกคนสารเลวต่ำช้า พยายามจะด้อยค่าท่าน พยายามที่จะ ใส่ร้ายป้ายสีต่างๆนานา ผมจะไม่พูดในประเด็นนั้นนะครับ ผมอยากจะยกกรณี ที่ ท่านเขียนนวนิยายไว้ แล้วก็แสดงถึง ความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของนักรบในอดีตในยุคสมัยอยุธยา ผมอ่านหนังสือเยอะครับ โชคดีหรือเป็นวิบากดี ที่ที่บ้านมีหนังสือมากมายเหลือเกิน พี่สาวผมท่านก็อ่านหนังสือ คุณป้าผมเนี่ยท่านมีความรู้มาก เพราะท่าน เป็นคนที่ อ่านหนังสือให้กับคุณยาย ตอนคุณยายอายุมาก ซึ่งผมไม่ทันหรอกครับ ผมทันคุณป้าลิ้นจี่เท่านั้นแหละครับ คุณยายผมไม่ทัน แต่ป้าลิ้นจี่เนี่ยอ่านเยอะมากเลย แล้วก็พี่สาวก็สะสมหนังสือไว้ส่วนมากพี่สาวผมก็มีหนังสือนวนิยายเรื่องรักประโลมโลกสมัยนั้นตามภาษาคนยุค สงครามโลกครั้งที่สอง ทั้งแววมยุรา ทั้งไอ้หนังสือของคุณกสุรางคนาง ส่วนชุดของท่านวณประมวลมากเนี่ยผมมีครบชุด ไม่ว่าจะเป็น เรื่อง เจ้าสาวของอานนท์ หรือเรื่องรัตนาวดี เรื่องปริศนา ผมเป็นคน โรแมนติกนะครับ เห็นหน้าตาผมแบบนี้ ผมก็มีความเพ้อฝันเหมือนกัน ทั้งโรแมนติกทั้งพลาสติก หนังสือของท่านทมยันตีผมก็อ่านหลายเรื่องทีเดียว จะพูดว่าทั้งหมดก็คงไม่ได้ ผมไม่ทราบว่าท่านแต่งไว้กี่เรื่องทั้งหมดนะครับ ที่ชอบใจก็คือเรื่องร่มฉัตร เรื่องพิษวาท ร่มฉัตรเนี่ยก็ไม่ประทับใจมากนักหรอกครับ เพราะว่าผมดูแล้ว ธีมของเรื่องนี่คล้ายๆกับสี่แผ่นดินของท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเหมือนกันเลย ของท่านคึกฤทธิ์เนี่ย นางเอกก็คือคุณหญิงพลอย ส่วนเรื่องร่มฉัตรของท่านทมยันตีนางเอกก็คือคุณวาด แต่ผมผูกพันกับ สี่แผ่นดินมากกว่า เพราะผมเหมาเข่งเอาว่า คุณหญิงพลอยเนี่ยท่านเป็นญาติผู้ใหญ่ของผม เพราะคุณชายคึกฤทธิ์ท่านระบุไว้ชัดเจนว่าคุณพลอยเป็นพวกก๊กฟากข้างโน้น ซึ่งเป็นคำศัพท์ที่ใช้เรียกคนตระกูลบุนนาค ในยุคหนึ่ง ก็จับมาที่เรื่องพิศวาส พอคุณอัคนีก็เดินทางไปที่อยุธยาเพื่อดูศิราภรณ์ที่เพิ่งขุดมาได้นั้น ก็มีตัวละครซึ่งเป็นตัวเอกแต่ในฝ่ายไม่ดีก็ปรากฏขึ้นมา ก็เป็นสตรีสาวสวยทีเดียวก็พรรณนามาว่าลักษณะต่างๆเนี่ยสวยหมดจดงดงามยิ่ง ก็มาแนะนำตัวว่าเขาชื่อคุณสโรชินี ซึ่งก็แปลว่าดอกบัว แล้วก็มีการติดต่อกันไปติดต่อกันมานะ คุณอัคนีเขาก็มี สัญชาตญาณหรือมีจิตสำนึกหรือมีลางสังหรณ์หรือมีจิตประวัติอะไรก็แล้วแต่บอกว่าผู้หญิงคนนี้แปลกๆ แต่ก็คิดไม่ออกว่าเป็นอย่างไร จากนั้นคุณสโรชินีตัวละครนี้ก็ออกมา เล่นเป็นตัวเอก แล้วก็ไปตามอาฆาตฆ่าพวกขุนนางชั้นผู้ใหญ่หรือข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในยุค ยุคปัจจุบันเนี่ย ให้ไปตายที่นั่นบ้างเพราะทุจริตฉ้อราษฎร์บังหลวงต่างๆ เรื่องก็เดินไปเรื่อยๆ คนก็สงสัยว่ายายสโรชินีเนี่ยเป็นใครยังไงนะไปมายังไงทำไมถึงมีอะไรลึกลับ แปลกๆ แล้วก็อัคนีนี่ก็เป็นคนที่ มีลักษณะพิเศษ สุขภาพร่างกายก็อ่อนๆแอดๆแต่ก็ไม่ตายเสียทีนึงเหมือนกับมี อะไรมาค้ำชุนไว้ เรื่องก็คลี่คลายมาอย่างนี้ครับ สรุปเลยว่า อัคนีเนี่ยในอดีตชาติของเขาก็เคยเป็นนักรบสมัยอยุธยา แล้วก็ พลีชีพเพื่อชาติในการสู้รบกับพวกอังวะ ก่อนที่จะตายไปนั้นก็ได้รับการมอบหมาย จากองค์สมเด็จพระมหากษัตริย์ ให้ดูแลรักษาขุมทรัพย์หรือขุมสมบัติที่ ขุดซ่อนเอาไว้ เพื่อให้ผู้มีบุญคนต่อไป มาใช้ในการกอบกู้บ้านเมืองในชั้นชั้นใช้ศัพท์นี้นะครับ ซึ่งจับประเด็นนี้นิดหนึ่งก็คือเป็นความจริง ในสมัยที่ก่อนกรุงจะแตกนั้นน่ะ พวกคนที่อยู่ในอยุธยานั้นน่ะ รู้ว่าจะเป็นอย่างไร ก็ขุด ดินฝังทรัพย์สมบัติลงไป แล้วแต่จะ บ้านเรือนอยู่ที่ไหน ก็ใส่ตุ่มบ้างใส่ไหบ้าง เพราะว่าทรัพย์สินมีค่ายังมีเยอะ ตระกูลผมเนี่ยบ้านอยู่แถวท่าแขกก็คือบริเวณมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาในปัจจุบันนี้แหละครับ ตั้งมั่นอยู่มาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเอกาทศรส ก็ทำอย่างนี้เหมือนกัน ท่านบุนนาคท่านอยู่ในช่วงกรุงแตกพอดี แต่ท่านก็เป็นสหายกับ หลวงยกกระบัตรเมืองราชบุรีก็คือ สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชในการต่อมานั่นเอง ท่านบุนนาคท่านก็ฝังสมบัติเอาไว้เหมือนกัน แล้วก็ปรากฏว่าหลังจากที่ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงกอบกู้ขับไล่ไอ้พวกอังวะออกไปแล้วเนี่ย ท่านก็ เดินทางไปขุดสมบัติของท่านที่อยุธยา พร้อมกับข้าทาสบริวาร แล้วก็ คุณหญิงของท่าน ทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ กว่าคน ทั้งข้าทาสกำลังพลคุ้มกัน ขากลับขุดสมบัติแล้วขากลับมาก็ล่องเรือมาจากอยุธยาจะกลับมาที่ ธนบุรี ก็ถูกโจรปล้น คุณหญิงของท่านก็ถูกฆ่าตายไป ข้าทาสบริวารส่วนหนึ่งก็ตายไป ทรัพย์สมบัติก็ถูกปล้นไปส่วนหนึ่ง อันนี้ก็เป็นประวัติจริงๆที่เกิดขึ้นในในตระกูลของผม ส่วนตระกูลคนอื่นที่มีลักษณะสภาพแวดล้อมอย่างนี้ก็คงคล้ายๆกัน กรณีของ อัคนีก็เช่นกัน อัคนีพอได้รับมอบหมายเข้าให้เฝ้าพระพระราชสมบัติตามภารกิจแล้วเนี่ย ตัวเองก็คิดว่า ไหนๆกรุงจะแตกแล้ว ออกไปสู้รบไอ้พม่า ให้มันตายไปพร้อมแผ่นดินนี้เถอะ อย่าให้มันเอาไปง่ายๆเลย แล้วแล้วใครจะเฝ้าสมบัติแทนน่ะ ก็ไปตาม ภรรยามา ซึ่งตอนนั้นก็คือคุณบัวนั่นเอง คุณอุบล คุณอุบลเนี่ย ก็เรียกว่าเป็นเมียพระราชทาน คือเมียสมัยก่อนมีหลายประเภทนะ เดี๋ยววันหลังผมจะเล่าให้ฟังเหมือนกับพวกทาสสมัยก่อนเนี่ย ในสมัย ยุคมีทาสทาสไทยมีถึงเจ็ดประเภทด้วยกัน เมียก็มีหลายประเภท คุณอุบลนี่ก็เป็นเมียพระราชทาน ก็คือเป็น สตรีที่พระมหากษัตริย์ทรงพระราชทานมาให้เป็นภรรยาว่างั้นเถอะครับ ก็จูงมา อุบลเขาก็ เห็นว่าโอ้ทรัพย์สมบัติมากมายเหลือเกิน ก็ดีใจหารู้ไหมว่าอัคนีเนี่ยคิดร้าย คิดจะ ทำให้อุบลเนี่ยเป็นผีเฝ้าทรัพย์ที่เรียกว่าปู่โสมเฝ้าทรัพย์ตอนนั้นน่ะ พาไปถึง คุมสมบัติแล้วก็ฆ่า อุบลตายไปให้เฝ้าทรัพย์สมบัตินี้พร้อมกับ ฆ่าทาสที่ขนสมบัติมาซ่อนเพื่อไม่ให้มันจะกลับมาขโมยทีหลัง เสร็จภารกิจแล้วก็ไปสู้รบกับพม่าซึ่งจุดนี้ไม่ดีนะครับจุดนี้เป็นจุดเลวร้าย อัคนีทำไม่ถูกหรอก แต่ก็ประเด็นของ คุณทมยันตีคงจะไม่ได้มุ่งประเด็นนี้หรอกครับมุ่งประเด็นที่ความรักชาติมากกว่าแต่ใช้ผูกเรื่องอย่างนี้ ท่านถ้าเป็นเรื่องผิดท่านอาจจะต้องการใส่เข้าไปให้มีความสนุกสนานเพลิดเพลินตามแบบนวนิยายนิยายคือเรื่องแต่งไงครับ เสร็จแล้วอุบลเนี่ยพอถูกอัคนีซึ่งเป็น ผัวแท้ๆซึ่งเมื่อก่อนนี้เป็นขุนศึกใหญ่ ฆ่าตายไปก็โกรธแค้นวิญญาณก็ไปไหนไม่ได้ แล้วก็คิดจะไปล้างแค้นให้อัคนีมาตายตรงจุดนี้บ้าง คุณทมยันตีใช้ศัพท์คำว่ากฎแห่งตัวตายตัวแทน คือเรื่องนี้ไม่ไม่จริงนะครับเป็นไปไม่ได้แต่ว่าผมเล่าให้ฟังว่าวิธีคิดของคุณทมยันตีถ่ายทอดว่า ถ้าหากใครถูกสาปไว้ให้ทำหน้าที่อย่างนั้นอย่างนี้ต้องหาคนอื่นมาตายแทนให้อยู่ในที่นี้ ก็มันสอดคล้องกับคติความเชื่อของคนไทยตัวหนึ่งเช่นเรื่องโค้งผีสิงเป็นต้นนะโค้งร้อยศพ ถนน อันตรายที่ว่าใครไปแถวแถวโค้งเนี่ยจะตายกันไปบ่อยเลยมีคนเห็นผีมาตัดหน้าแล้วก็ตายไปแล้วก็คิดกันว่าอ๋อ ไอ้ปีศาจที่อยู่ตรงนั้นน่ะ ต้องการให้คนไปทำงานทำหน้าที่แทนเลยต้องหาเรื่องให้คนตายไปจะได้เฝ้าที่ตรงนี้ ไอ้เจ้าปีศาจรุ่นพี่จะได้ไปผุดไปเกิดก่อนนี่คือคติของคนไทยนะซึ่งซึ่งผิดไปหมดแหละ ตอนนี้พอ มีความแค้นอย่างนี้ก็ผูกอาฆาตพยาบาท ขุนศึกคนนั้นก็กลับมาเกิดในยุคปัจจุบันยุคที่ท่านแต่งนิยายก็คือกรุงเทพยุคนี้เองก็มาเป็นนักโบราณคดีนี่แหละชื่ออัคนี แล้วก็ถึงโอกาสด้วยเหตุปัจจัยมามาประจวบเหมาะกัน อุบล ก็สามารถจะปรากฏตัวให้เห็นได้ในบางเวลา แล้วก็มาหลอกพวกมนุษย์ธรรมดาว่าชื่อชื่อสโรชินีก็คือชื่อก็แปลว่าดอกบัวเดิมก็ชื่ออุบลก็ดอกบัวอยู่แล้วคือมันมีความผูกพันเชื่อมโยงกันอย่างนั้นเอง แล้วก็พยายามหลอกล่อให้อัคนีเนี่ย ไปตายที่จุดเดิมที่ ตัวเองถูกกระทำเอาไว้ แต่ว่าอัคนีเนี่ยก็เป็นคนที่ มีความซื่อสัตย์บอกว่า ถ้าหากทำชั่วอย่างนั้น จะตายก็ตายไปแต่อัคนีก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมาชอบในยุคปัจจุบันนี้แหละครับเขาก็ช่วยไว้ ในที่สุด อุบลหรือสโรชินีเนี่ยก็นึกได้ตัวเองทำผิดคิดผิดอาฆาตพยาบาท ก็ ยอมปล่อยอัคนีให้รอดมาเรื่องก็จบแค่นี้แหละ เล่มหนาประมาณสัก สองนิ้วได้นะครับ <laughs> อ่านก็สนุกดีท่านก็มี ความสามารถพิเศษในการที่จะพรรณนา เนื้อหาต่างๆ ผมอ่านมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ ไม่ก่อนเข้ามหาวิทยาลัยด้วยซ้ำไปอยู่ชั้นมัธยมอะไรเนี่ยก็อ่านสนุกสนุก ต่อมาก็อยู่ใกล้ๆเตียงนอนก็อ่านไปเรื่อยๆนะสี่แผ่นดินบ้าง รัตนาวดีบ้างพวกนี้แหละครับ ผมชอบผมชอบนิยายโรแมนติกมากกว่า แล้วก็ ผมอยากเป็นท่านชายดนัย อยากจะไปจีบท่านหญิงรัตนาวดีอย่างเงี้ย แล้วก็ชอบปริศนา ชอบเจ้าสาวของอานนท์ของท่านวรประมวลมาก แต่เรื่องนี้ของคุณทมยันตีเนี่ยชี้หลายเรื่องด้วยกันนะครับ ประการแรกก็คือผมเรียนแล้วนะครับว่า เนื้อหานี่ผูกผิดผิดหลักพุทธศาสนาไปหมดเลย แต่ก็ไม่ว่าท่าน เพราะว่าเป็นนวนิยายมันเป็นนิยายไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะก็ต้องผูกตามคติที่คนไทยมีความคิดโน้มน้าวไปอย่างนั้นแล้ว แต่ข้อเสียก็คือว่าทำให้คนไทยมีความคิดผิดมากยิ่งขึ้น ถ้าตีความเรื่องสโรชินีเนี่ย ว่าเป็นวิญญาณอาฆาตวิญญาณภาษาพระกับภาษามนุษย์ ภาษาคนไทยก็แปลเหมือนแตกต่างกันไปนะครับ ถ้าตีความสโรชินีเนี่ยจะเรียกวิญญาณก็ไม่ได้ต้องเรียกว่าเป็น อสุรกายมากกว่า ซึ่งก็ไม่มีอำนาจอะไรถึงขนาดมาวุ่นวายอะไรอย่างนั้นหรอกครับ แล้วก็เต็มไปด้วยโทสะ ก็คือความแค้น ที่จริงแล้วคนที่ตายด้วยความแค้นเนี่ย จะไม่ไปเกิดเป็นเปรตหรืออสุรกาย ส่วนใหญ่จะไป อบายภูมิต่ำสุดก็คือนรกภูมิ ซึ่งถ้าหากไปอยู่ในนั้นแล้วไม่มีสิทธิ์ที่จะมาโผล่มา ไปเจอใครเท่านั้นแหละ เพราะว่าไม่มีวีซ่าออกนอกเขตพื้นที่ไม่ได้ ส่วนเปรตอสุรกายเนี่ย ไม่อยู่ในนรกภูมิ แต่อยู่ในอบายภูมิ ก็ยังอาจจะมาเจอใครต่อใครได้บ้างถ้าหากเหตุปัจจัยมันประจวบเหมาะกัน แล้วการที่เขาผูกอาฆาตพยาบาทอย่างนี้เป็นเวลาข้ามภพข้ามชาติเนี่ยก็จะทำให้ ตัวเองเนี่ยตกต่ำมากยิ่งขึ้น ส่วนเรื่องอัคนีที่ไปฆ่าฟันเมียเมียพระราชทานให้เฝ้าทรัพย์สมบัติพระมหาพระมหากษัตริย์เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ผิดอย่างยิ่ง แต่ก็ ทำไปแล้วก็ก็แล้วไปในเรื่องนั้นพูดอย่างนั้น เพราะว่ามีจิตใจชั่วร้ายคิดอาฆาต ฆ่าคนได้ทั้งที่เป็นคนรักด้วย อันนี้อันนี้ไม่ดีอย่างยิ่งเลย แต่ข้อ เด่นของคุณทมยันตีก็คือ เน้นถึงความรักแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนและพรรณนาว่า ทุกตารางนิ้วในอยุธยานั่นน่ะ เต็มไปด้วยเลือดเต็มไปด้วยความทุกข์ยาก จากแรงบันดาลใจที่ได้อ่านเรื่องพิษสวาทของท่านทมยันตีนี่แหละครับ ทำให้ผมผูกพันกับอยุธยาเนี่ยผมจัดทัวร์ยุทธศาสตร์ไปอยุธยานี่หลายครั้งนะครับ แล้วก็ที่จริงแล้วเนี่ยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ย ใกล้วันสุนทรภู่ตอนช่วงประมาณต้นปีนั้นผมก็วางแผนไว้แล้ว ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีกลายนี้ ว่าจะจัดทัวร์ ย้อนรอยนิราศพระพุทธบาทแก้ไขนิราศภูเขาทองของท่านสุนทรภู่ โดยการนั่งเรือ จากกรุงเทพย้อนขึ้นไปบางปะอิน ถ้าจะถึงอยุธยาคงไม่ไหวเพราะว่าเรือไปกลับเนี่ย ถ้าหากภายในวันเดียวก็ เหนื่อยมากแล้วก็กลับค่ำเกินไปผมก็แค่ ช่วงสั้นๆแค่บางปะอินก็ไปดูทิศทางไปเรียบร้อยแล้ว เรือก็ติดต่อไว้เรียบร้อยเป็นเรือปรับอากาศอย่างดีทีเดียว ก็ปรากฏเกิดเหตุโควิดขึ้นมาก็เลยไม่ไป ก่อนหน้านั้นก็ไป ทัวร์เรื่องเกี่ยวกับยุทธศาสตร์ของพม่าอย่างที่เล่าให้ฟังแล้วนะครับ แรงบันดาลใจสิ่งต่างๆเหล่านี้ ซึ่งอยุธยาเนี่ยไปกี่สิบกี่ร้อยครั้งก็ไม่หมดหรอก ทั้งด้านประวัติศาสตร์ด้านวัฒนธรรม ด้านภูมิศาสตร์ด้านการทหารมีองค์ความรู้ให้เราวิเคราะห์วิจารณ์ได้มากมายทีเดียว การที่พม่าตั้งค่ายตั้งบก.อยู่ที่วัด หน้าพระเมรุนั้นน่ะ มันมีเหตุผลทางด้านการทหาร รวมทั้งการ กำหนดพิชัยสงครามของพม่าและของไทย ตีกันได้เยอะเอามาแยกแยะได้โอ้โหไม่จบเลยครับ ถ้าโควิดซาแล้วก็คิดว่าจะ กลับไปที่นั่นต่อไปถ้าสังขารอำนวย จากกิจกรรมเหล่านี้เกิดจากแรงบันดาลใจของท่านทมยันตีโดยแท้เลย ที่พูดอยู่ประโยคเดียวอยู่ในหนังสือเรื่อง พิษวาทคือว่า ทุกตารางนิ้วของอยุธยาเต็มไปด้วยเลือด เต็มไปด้วยความทุกข์ยาก ของชาวอยุธยาในช่วงที่ก่อนกรุงแตกแล้วก็ช่วงหลังที่กรุงแตกไปแล้ว คนไทยเข็นฆ่ากัน พม่ามันทำลายอะไรได้ไม่มากหรอกครับเพราะมันยึดครองอยุธยาได้เพียงแค่ไม่กี่เดือนมันก็ต้องวิ่งกลับบ้านไปแล้วเพื่อไปรบกับจีน แล้วที่เหลือล่ะไอ้ความเลวร้ายที่เหลือเนี่ยคนไทยทั้งนั้นครับ ที่ปล้นฆ่ากันไป คนที่มาปล้นต้นตระกูลผมก็คือ ขบวนไปขุดสมบัติของท่านบุนนาคเนี่ย ก็คือคนไทยเป็นโจรไทยนั่นเองเพราะพม่าไม่อยู่แล้วไปรับกับรบกับจีนมันก็ถอนกำลังไปหมด ที่ ธนบุรีมันก็ให้แค่พวกมอญก็คือสุกี้ คุมไว้พร้อมกำลังพล สามพัน เท่านั้น พญาตาท่านจัดการหมด แล้วท่านก็จับไอ้พวกมอญนี้ เอาไปฆ่าเสีย ที่วัดสุวรรณาราม ซอยบางขุนนนท์ไงครับแยกบางขุนนนท์นั่นแหละครับ พันกว่าศพ ทีเดียว เพื่อ กำราบพวกมันให้เห็นว่า มันจะยึดครองดินแดนนี้ไม่ได้ จากนั้นท่านก็ดำเนินการในการกู้เอกราชคืนมาก่อตั้ง กรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรเป็นราชธานีในการต่อไป ทั้งหมดนี้ก็คือแรงบันดาลใจที่ได้จากคุณทมยันตี ผมก็ขอแสดงความคารวะ ขอให้วิญญาณแก้ไข ขอให้จิตของท่านไปปฏิสนธิในภพภูมิที่สูงขึ้นสูงขึ้น ในสุคติภูมิ จากความที่ท่านมีความผูกพัน รักชาติรักแผ่นดิน แต่อย่างไรก็ตาม วรรณกรรมของท่านก็ยังเป็นอมตะต่อไป ถ้าหากท่านหลายคนยังไม่เคยอ่าน นวนิยายเรื่องพิษสวาท ผมก็อยากแนะนำให้เราไปหาอ่านดูเถอะครับ การ เสพสื่อต่างๆที่เป็นทางโลกนี้นะครับ โดยยิ่งเรื่อง นวนิยายเรื่องใดๆเนี่ย อย่าเอาง่ายเข้าว่า อย่าไปดูละคร อย่าไปอ่านสรุปย่อ นั่นมันขยะครับ ไม่ได้อรรถรสหรอกครับ เพราะการเสพนวนิยายชั้นดี จะได้ซึมซับถึง การใช้อักขระ ใช้วาทกรรม ใช้สัญลักษณ์ ใช้วิธีการผูกเรื่อง ทราบถึงการ เรียงลำดับเหตุการณ์ แต่ถ้าไปดูละครหรือว่า ดูหนังที่เขาสร้างขึ้นมา ท่านจะไม่ได้สิ่งเหล่านี้เลย ท่านได้อย่างเดียวก็คือได้รู้ว่าเนื้อเรื่องมันเป็นอย่างไร นั่นคือสิ่งที่หยาบและตื้นที่สุด ในการเสพ นวนิยายหรือวรรณกรรมใดๆ เด็กเดี๋ยวนี้จึงเป็นอย่างนี้ครับ เขียนหนังสือไม่เป็น เพราะไม่เคยเขียน รู้จักแต่กขอคงอแต่กาข้อไหน ถ้าไม่มีความรู้ก้าวดาวเอาได้ อย่างน้อยโอกาสถูกก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กข กขคงจ ถ้าหากมีตัวเลือก ห้า ตัวเลือก มั่วไปเรื่อย ติ๊กส่งเดช โอกาสถูกแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คนตรวจหรือครูเนี่ยไม่รู้เรื่องหรอกว่าไอ้นี่มันมีความรู้หรือเปล่า เพราะการตรวจข้อสอบแบบปรนัยนะ ก็แค่ใช้ กระดาษเจาะรูทาบไป หากเห็น รูมันตรงกับ สัญลักษณ์เลขถูกหรือกากบาท ก็บวกแต้มไปแล้ว เด็กบางคนมันก็ล่อนไงครับ มันรู้ว่าครูสมัยโบราณใช้วิธีการตรวจอย่างนี้ มันกาหมดทุกข้อเลย แต่ครูโง่ๆเซ่อๆมันก็มี พอมันเอากระดาษต้นแบบทาบลงไป ถ้าหากเป็นกระดาษตันก็ไม่เห็นว่าข้ออื่นเด็กมันก็กาหมดแหละ ก็เตะไกคะแนนมัน อย่างนี้ก็มีนะความโง่ของครูสมัยก่อนนะซึ่งเดี๋ยวนี้เขาคงไม่ใช้วิธีการใช้กระดาษเจาะรูทาบลงไปแล้วดูแล้วว่ามีเครื่องหมายหรือเปล่า เด็กเขียนหนังสือไม่เป็น สรุปไม่ได้ ผมประสบเหตุการณ์นี้มาตั้งแต่สมัยรับราชการแล้วว่า เด็กใหม่ๆร้อยตรีร้อยโทเนี่ยให้จดบันทึกประชุมมันจดไม่ได้เลย ไม่รู้ว่าอะไรคือสาระ อะไรคือประเด็นหลัก อะไรคือประเด็นรอง สรุปแล้วเนื้อหา ใน มติวาระนี้นี่สรุปอย่างไรทำไม่ได้เลย เพราะว่าจับใจความไม่ได้ ผมไม่ทราบระบบการเรียนช่วงหลังๆนี้มันเป็นยังไงถึงวิปลาสไปหมด แต่สาเหตุหนึ่งก็คือว่า ไทยใหม่ ไม่รู้จักการอ่าน ไม่รักการอ่าน เมื่อไม่อ่านก็ใช้คำศัพท์ได้คับแคบ เรียงเรื่องไม่เป็น ถ่ายทอดความคิดออกมาเป็นเนื้อหาไม่ได้ กลับมาเถอะครับ กลับมาใช้วิธีการเรียนการสอนเมื่อ สามสิบ ปีก่อน นั่นแหละมีประสิทธิภาพสูงสุด ไม่เรียนมันคงกลับมาใช้ไม่ได้แล้ว เพราะความโง่ของคนยุคหลังที่ไปลอกฝรั่งมา คนยุคนี้ได้ดีมา เพราะไม่เรียนกันเยอะแยะ ผมโดนหวดมาจนตูดลายเต็มทีแล้วครับ ฝุ่นตลบขึ้นมาเลยเวลาถูตีตูดเนี่ย เจ็บ ทำไมไม่เจ็บ แต่ตอนนั้นไม่โกรธครู เจ็บ แต่ก็รู้สึกว่าเออ เพราะความผิดของเราเราพลาดอย่างนั้นอย่างนี้ เด็กสมัยก่อนไม่อาฆาตครู เพราะเรามีความกตัญญูกตเวที ตรงข้ามกับเด็กยุคนี้ พูดจาสั่งสอนมันหนักไปนิดนึง มันแค้นหนักเลย แค้นแล้วมันก็อาฆาตพยาบาทไปฟ้องคนนู้นคนนี้ตามสันดานไทยใหม่ ซึ่ง ส่งผลให้กับตนเองเนี่ยตกต่ำลงทุกทีทุกที วันนี้ผมเล่านำขึ้นไปเรื่องคุณทมยันตี แต่ก็กลับเรื่องเด็กยุคนี้ ก็เพราะว่ามันขาดการถ่ายทอดอย่างไงครับ ถ้าท่านมีบุตรหลานนะครับ นอกจากจะอย่าให้ไปเรียนที่ธรรมศาสตร์จุฬาแล้ว ก็ต้องส่งเสริมให้เขาอ่านหนังสือเยอะๆนะครับ เขาจะได้เท่าทัน คนชั่วที่มาหลอกลวงเขา เขาจะได้รู้จักวิธีการถ่ายทอด รู้จักการใช้ภาษา การใช้คำศัพท์ที่สลัดสลวย ไม่ตื้นไม่หยาบกระด้างเหมือนไทยใหม่ยุคนี้ ส่วนหนึ่ง ผมพลตรีดอกเตอร์อนุชาติ บุนนาคขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ไปหาพิศวาสมาอ่านจ้ะ สนุกครับ สวัสดีครับ